Sorry ass D J.
โย่สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม safe four mon นะครับผม วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเอ่อ ไม่มีเลยช่วงรายการอะไรทั้งนั้นฮะ บอกเลยว่าวันนี้มันถึงจุดที่ผมแบบไม่รู้จะลงอะไรแล้วนะฮะ ช่วงนี้ก็แบบอยู่ในช่วงที่ เรียนหนักมาก ก็เลยแบบวันนี้ไม่รู้จะมานั่งทำอะไรดีนะครับ ก็เอาเถอะวันนี้เราเลยจะมาหาอะไรในเว็บไซต์วันนี้เนาะ ก็แบบมานั่งหาอะไรตลกตลกอะไรเกี่ยวกับโปเกมอนเนี่ยแหละ ช่วงนี้แบบ ในหัวสมองเนี่ยตอนนี้คืออยากหาอะไรผ่อนคลายมากๆเลยฮะ ก็เลยคิดถึงมีโปเกมอนครับผมทุกคนก็คือภาพของโปเกมอนตลกๆนั่นเอง นี้เราเลยจะมานั่งเข้าเว็บไซต์กันในเอ่อไอแอปพลิเคชันชื่ออะไรให้ Siri มันพูดสิ
Pinterest.
เออนั่นแหละ เราจะมานั่งดูรูปในนั้นว่ามันมีอะไรรูปสวยๆหรือว่ารูปอะไรตลกๆเกี่ยวกับมีมของโปเกมอนกันบ้างหรือเปล่าเนาะมาเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปวันนี้กันเลยดีกว่านะครับไป มาตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กันในโปเกมอนตลกนะครับ มาดูกันดีกว่าว่ามันมีอันไหนน่าสนใจบ้างนะฮะเราก็จะดูไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะเผื่อมีอันไหนน่าสนใจเราก็จะหยุดตรงนั้นแหละ นี่คือไชนี่และนี่คือฉันในตอนนี้ อืม อืมฉันไม่ไรมีพิเศษนี่ฉันก็โดนตบตายอยู่ดีฮะอืมแค่มันสวยกว่าเท่านั้นเอง นี่มุกุโร่ลุยมาเลย หืมว่าไงนะ <laughs> Very good <laughs> อย่างฮาคือชอบไอ้รูปนี้มากเลยเว้ยมันเป็นมีมที่มันโผล่มานานมากมึงต้องการให้จุดสู้อย่างนี้จริงๆเหรอ โอ้ยสงสาร ฮะ พวกเองทำอะไรกันน่ะสามตัวนั่นน่ะ <laughs> ทำอะไรอ่ะนี่มันช้างชนช้างนะฮะ ไอ้โปเกมอนโกอ่ะมันมีอะไรมีอะไรแบบนี้เยอะมากเลยโคตรฮาเลย เห็นภาพนี้แล้วคุ้นๆเลยฮะแบบภาพนี้ขึ้นมาเลยอ่ะในหัวอะ โอ้ยโคตรชอบเลยไอซีนเนี้ยแบบชอบมากอืมโปเกมอนสายพันธุ์ใหม่ฮะ โอ้ยรูฟิวชั่นหลายๆตัวมาเนี่ย อืมทำไมหน้าปิกาจูเป็นอย่างนั้นนะฮะ โอ้ยลูกน้อยลูกหนูจู อืม เฮ้ อะไรวะ อย่าเก่ง อืมอืม เออเก่งก้าฮะ แบบ เสพอะไรมาเกินขนาดหรือเปล่าครับ โอ้ โอ้ปวดหัว และนี่น้ำหนักโมมันดา และนี่น้ำหนักโอกอาจิเท่ากัน What the hell ฮะ จริงเหรอ จริงดิ คือน้ำหนักมันเท่ากันเหรอ เฮ้ย แป๊บแป๊บน้ำหนักมันเท่ากันเหรอ แป๊บแป๊บแป๊บเฮ้ย น้ำหนักสองตัวนี้เท่ากันจริงๆด้วยเว้ยทุกคน <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ไอโตกาจิ นายตัวแค่นิดเดียว แต่โมมันด้าตัวเบลเลอร์เลยนะ ทำไมน้ำหนักนายพวกนายเท่ากันวะ หาเหตุผลอะไรกับเรื่องนี้ได้บ้างไหมเนี่ย อะไรวะ เฮ้ย จริงจังวะเนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ย เอาจริงๆเพิ่งรู้ว่าน้ำหนักมันเท่ากัน เฮ้ย อะไรวะ โอ๊ย พอพอ เดี๋ยวสมองจะระเบิดตายก่อนนะ อะไรวะวันนี้อูไปปวดหัวไปอ่ะ โอ้ โอ้ไม่ไหวไม่ไหว โอเคฮะ ถ้าใครชอบวันใครใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมทำไอ มีมันนี้อีกนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือใครจะส่งมาเป็นลิงก์ก็ส่งในลิงก์ในแฟนเพจ safe four mon ได้นะครับผมทุกคนเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้แหละ โอเคครับทุกคนขอตัวลากันไปก่อน <laughs> ผมไม่ไหวแล้ว ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย